จุดเริ่มต้นของการที่เราก้าวเข้ามาเป็นคุณหมอ
จริงๆมันต้องย้อนกลับไปตอนที่แบบผมเด็กๆเลยครับเราชอบดูสารคดีเกี่ยวกับสัตว์มากเกี่ยวกับพวก Animal Planet พวก National Geographic อะไรเงี้ยคือเราแบบรู้สึกสนใจมากอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณพ่อผมเป็นสัตวแพทย์
ค่ะ
ระหว่างที่กลับจากโรงเรียนอนุบาลเนี่ย คุณพ่อก็จะพามาที่ไปรับมาแล้วมามาอยู่ที่คลินิกก่อนเพราะว่าโรงเรียนอยู่ใกล้คลินิก
อือฮึ
แล้วแล้วก่อนกลับบ้านอ่ะผมก็จะได้มีเวลาใช้ชีวิตอยู่ในคลินิกก็คือชอบดูคุณพ่อแบบทำงานอะไรเงี้ยบางทีมันมีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วก็ดูแบบ
เช่นอะไรบ้างคะความน่าตื่นเต้น
เช่นคุณพ่อคุณพ่อส่องกล้องจุลทรรศน์อยู่อย่างเงี้ยเราก็ ป้าดูอะไรอะไรเงี้ยก็เป็นยืนยืนมอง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 ป้าก็เอออะมาลองมาให้ดูบ้างแล้วก็ส่องลงไปก็ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบมันแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ชอบไปดูคุณพ่อผ่าตัดด้วยตอนแบบคุณพ่อผ่าตัดก็ไปปีนเก้าอี้ดู
คือปกติเวลาเลิกเรียนนะคะเด็กๆก็อาจจะดูการ์ตูนอยู่ที่บ้านนะคะแต่ของคุณหมอนะคะคือไม่ค่ะไม่ดูการ์ตูนค่ะดูเลือดนะคะ
เออ เออ
ดูการผ่าตัดนะคะแล้วเคยแบบช่วยอะไรคุณพ่อในคลินิกบ้างไหมคะ
<laughs> ก็แบบ ช่วยอะไรไม่ได้เลยครับ <laughs> เพราะว่าตัวตัวแค่นี้
<laughs> โถ่เอ้ย หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ